สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้พี่โยก็เป็นวันหยุด <laughs> วันเสาร์นะจ๊ะก็มาหาหน่อโจดเหมือนเดิม ก็มากับน้องแนนแล้วก็มากับเพื่อนบ้านอีกด้วยกันนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเขา รอหมู่กันนะจ๊ะก็เลยยังไม่เข้ามาแต่ว่าพี่โยกับน้องแนนเขามาถึงป่าแล้วจ้ะ จะสว่างแล้วจ้ะมาออกมาจากบ้านตั้งแต่ตี 5นะจ๊ะ ก็เลย มาถึงป่าแล้วก็พี่โยก็จะมุดเลยนะจ๊ะนี่ป่าหน่อโจดเด้อจ้ะ จะต้นหน่อโจดป่าหน่อโจดบ้านพี่โยนะจ๊ะนี่ มุดหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวไปลุ้นไปเป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็น้องแนนนะจ๊ะว่าจะได้เท่าไรเพราะว่าเห็น ช่วงวันที่พี่โยทำงานเห็นน้องแนน มาได้วันละ5 โลอะไรพี่โยก็ เหลือใจจนนะจ๊ะ จนได้ถึงวันหยุดไวๆจะได้ออกมาหาเหมือนกันนะจ๊ะ นะจ๊ะเดี๋ยวไปหาไปลุ้นกันนะจ๊ะว่าจะได้หลายไหมนะจ๊ะวันนี้ที่พี่โยมา <laughs> ไปจ้า นะจ๊ะ ทีมงานก็มาแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ บอกการกำลังถึงอะไรนะ สำโรงสำโรง
โอ้ไกลอยู่
เหลือไกลอยู่
จ้ะหน่อแรกแหกมาจ้ะ อันนี้ยาวไปทอนเป็นบังได้จ้ะ เน่าเลยนี่จ้ะ จ้ะ เจอหน่อคุดก็ต้องคุดนะจ๊ะ หน่อยาวอย่างก็เอาได้จ้ะ เดี๋ยวลองขุดกันนะจ๊ะหน่อใหญ่ไหมเนาะทำไมมันอยู่ในกอเลยจ้ะน่าจะไม่ได้ ได้แค่นี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเห็นตรงนี้ด้วยจ้ะ จ้ะ นอนนี่ เอายากอยู่
ที่มาดมันมีสี่แยกต่าง
ก็ ช่างหนาแน่นจ้ะแต่ว่า
บอกให้มันส่ง
ต้องมองดูดีๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวฉันนับสี่แยกให้
มีหน่อแดงๆให้ขุดอยู่ด้วย ต้องแบกหาอย่างเงี้ย <laughs> ยากหน่อย ที่พี่โยไม่ได้ทายบ่อยๆเพราะอย่างงี้จ้ะไหนจะต้องแบกดาฮักดานะจ๊ะ นี่จ้ะ ไปขุดต่อ เปลือกเชียงเหนียวด้วยจ้ะเนื้ออ่อนแต่เปลือกเหนียวจ้ะ เปลือกเนาะ หน่อนี่ยาว ขอ มาดิ พี่โยก็ต้องมุดหาอย่างนี้ด้วยจ้ะ กอโจดก็ต่ำๆ ต้องมุดต้องคลานหาไปเรื่อยๆ ลองหาไปดา มุดไปดาจ้ะ นี่พี่โยนั่งจ้ะ ต้นโจดมันจะต่ำๆ ประมาณนี้ แล้วก็ต้องนั่งหาไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ไปจ้ะ หาไปเรื่อยๆ นะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยไปเงียบ <laughs> ขุด ได้แต่ปลายเลย แข็งเลย เห็นหน่อใหญ่มันจะได้เยอะ หักแล้ว พี่โยก็หักตามความอ่อนของหน่อโจดเลยเด้อจ้ะนี่ สองหน่อ อ้วๆ เลยจ้ะ โอ้ย จะกอหนึ่งอีกด้วยจ้ะ เป็นหน่อแหนงนะจ้ะ ปลายมันสิ <laughs> รอยเน่าได้จ้ะ รอยหนอนเจาะแล้วจ้ะ ไปดูหนอนได้ไหมเนาะ จ้ะ โอ้ แข็งเลยจ้ะ หน่อจ้ะ สองหน่อ สามหน่อจ้ะ โอ้ <laughs> ได้แต่ปลายแต่ว่า แป๊บถึงอีก วิธีการหาหน่อโจดบ้านพี่โยก็อย่างนี้แหละจ้ะ ต้องมุดต้องคลานต้องขุดเอาเลยจ้ะ ก็จะเกะกะหน่อยนะจ๊ะ จ้ะ โอ้ย หน่องามๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะ อันนี้พี่โยก็ออกมาจะเอาหน่อโจดมาไว้กับรถก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าได้มาเต็มย่ามนะจ๊ะ เอามาไว้แล้วก็จะเข้าไปหาใหม่ด้วยจ้ะ แต่ว่าประเด็นคือพี่โยน่ะเดินไปไกลรถนิดนึงนะจ๊ะ พอดีตรงนี้น้องแนนหาแล้วก็หลายคนได้นะจ๊ะ พี่โยก็เลยลองเดินไปไกลจากรถหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ ก็ได้มาย่ามนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวเอาไปดูผลงานกับรถกันจ้ะ ตอนเอาไว้นะจ๊ะ ไปจ้า นี่เป็นผลงานของพี่โยวันนี้นะจ๊ะ แต่ว่ายังไม่ได้ว่าจะกลับนะจ๊ะ นี่คือรอบแรกนะจ๊ะ ว่าเดี๋ยวพี่โยจะกลับเข้าไปหาใหม่ ยังเหมือนยังไม่มีใครออกมานะจ๊ะ มีพี่โยออกมาเป็นคนแรก เอามาไว้ก่อนนะจ๊ะ หนึ่งย่าม รู้สึกว่าจะหนักเลยเอามาไว้ก่อนนะจ๊ะ จ้า ผลงานพี่โย เดี๋ยวพี่โยจะเทใส่ถุงปุ๋ยเนี่ยไว้นะจ๊ะ แล้วก็กลับเข้าไปหาใหม่นะจ๊ะ เอาละจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ พี่โยก็พามาหาหน่อโจดวันนี้นะจ๊ะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูของน้องแนน แต่ว่าเดี๋ยวก็ไปดูกันกับบ้านอีกทีนึงก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยจะต้องรีบกลับเข้าไปหาอีก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายนะจ๊ะ พี่โยต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะ ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า